กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี นะครับ ปล่อยแถว
เลยพอดีได้33นะไปยื่นดอกไม้
และกลุ่มเกษตรกร 90 วัน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. หัวหน้าส่วนราชการ แขกผู้มีเกียรติผู้เข้าร่วมงาน และในโอกาสนี้ขอหัวหน้าสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์ศรีสะเกษ
สหกรณ์ที่มีข้อร้องเรียน และสหกรณ์ที่มีความเสี่ยงที่จะเกิดข้อบกพร่อง สหกรณ์จังหวัดศรีสะเกษ ประธานสันนิบาต
ที่คณะกรรมการ ฝ่ายจัดการนั่นคือหัวใจเลยนะครับ คนในองค์กรตรวจสอบกันเองสอดส่องกันเอง มุ่งหวังที่จะให้สหกรณ์และกลุ่มสหกรณ์เข้มแข็ง ตัวนี้เป็นโกงไปแล้ว ฟ้องร้องได้ด้วยกระดาษเงินก็ไม่ได้ นั่นคือหัวใจของพวกท่านนะครับ ผู้ตรวจการสหกรณ์นั้นท่านต้องรับข้อมูลทุกด้าน มาสังเคราะห์วิเคราะห์ แล้วเข้าไปจัดการแก้ไขอย่างไรให้
ศรีสะเกษจำกัด รถคันที่ 5 มีน้ำด้วยไฟฟ้าบ้านหนองบัวชัยวานจำกัด ครับอันนี้ก็จะเป็นการปล่อยขบวนรถ
ก่อนอื่นก็ต้อง ขอขอบคุณนะครับท่าน ภาณุพงศ์แสงคำนะครับท่านผู้ สหกรณ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับซึ่งท่านได้ทำโครงการนี้ขึ้นมา เป็นโครงการที่ดีมากนะครับที่จะตรวจสอบความบกพร่องของสหกรณ์เรานะครับ เพื่อนำไปสู่การ ทำให้สหกรณ์เป็นสหกรณ์สีขาวโปร่งใสนะครับ มีธรรมาภิบาล นะครับ แล้วก็เพื่อจะนำไปสู่ ในการอยู่ดีกินดีของ พี่น้องสมาชิกเราเพื่อไม่ให้เกิดการทุจริตในสหกรณ์ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องดีมากนะครับเรื่องนี้ครับ
ครับในการกิจกรรมนี้คือเราเรียกว่ายุทธการการตรวจการสหกรณ์ทุกสหกรณ์90 วันนะครับ เรามุ่งหวังว่าภายใน 90 วันนี้ เราจะตรวจการทุกแห่งในศรีสะเกษนะครับ135 แห่งตรวจครบ ไม่ว่าการตรวจระดับทีม ตรวจตามคำสั่งนายทะเบียน ตรวจการเดี่ยว อันนี้เราต้องดำเนินการให้ครบนะครับ ทั้งสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรนั่นคือความมุ่งหวัง เจตนาจริงๆคือเรากระตุ้นอยากให้สหกรณ์นะครับ เห็นคุณค่าของเขาเองว่าสหกรณ์ท่านไม่มีทุจริต ไม่มีข้อบกพร่องนั่นคือสร้างคุณค่ากับสหกรณ์สร้างคุณค่าให้กับตัวสมาชิกให้เห็นว่าสหกรณ์ของเขาอ่ะไม่มีทุจริตไม่มีข้อบกพร่องใดๆนั่นแหละครับ ส่งผลให้อะไรครับ เมื่อเขาไม่มีข้อบกพร่องไม่มีทุจริต มันจะสร้างภาพลักษณ์ให้องค์กรเขาเอง สมาชิกก็จะได้ภูมิใจ กรรมการจะได้ภูมิใจว่าสหกรณ์เขาเป็นสหกรณ์ที่ มีคุณค่าไม่มีทุจริตครับ นี่คือหัวใจหลักๆเลยครับ